ออฟสยามสวัสดีครับโดมที่ไหนครับเนี่ย
ที่ป้ายฟอสสูงๆนะคะคือเมืองน้ำแข็งเมืองหิมะนะคะ
เซนิตี้ครับ
ว้าวไหนถ่ายรูปหน่อยสิครับโดม
ค่ะมีนกอยู่ขวามือตังได้นะคะ
เขาลมได้ลมร้อน
เราเข้าไปดูข้างในนะครับ Frost Magical Ice of Siam อ่ะไหนทำจากอะไร
มันมีสามโซนโซนหนึ่งคือร้อนอีกโซนหนึ่งคือหนาวแล้วก็หนาวอีก
โดมไหนลองจับดูสิทำจากอะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่ครับ เป็นไฟเบอร์แล้วก็ สาดด้วยปูนแต่ก็ไอเดียดีนะ เขาเป็นคล้ายๆตัวเลโก้มาแปะเลยแต่ไอเดียดี ลดน้ำหนักเยอะเลยไม่ได้น้ำหนักเพียวๆนี่ผมว่าโอ้โหหลายหลายตัน นี่ชื่ออะไรเนี่ย กลินปักษา เป็นช้างผิวดำสนิท ดำจริงๆด้วย ส่วนปีกและส่วนหางเป็นนกมีสีแดงชาติ นะครับหางช่วยในการบินหางช่วยในการบินเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆก่อน หางช่วยในการบิน อ๋อสงสัยคงตรงนั้นนะมั้งครับ นี่ปักษานะนี่นกนะ โอ้โหมีคนคิดแบบจินตนาการล้ำเหลือ อ่ะแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยขอดูหน่อย คอกไดโอ คอกไดโอเป็นสัตว์ที่มีอยู่ในชีวิตจริงนะครับเรื่องไก่ทองอ๋อนี่เขามาวรรณคดีเดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูปกดิ อ๋อมันไม่ใช่ปูนเต็มๆครับ โอ้แต่เขาต้องเอาพวกนี้เป็น strip นะครับไอ้พวกนี้น่าจะเป็นตัวคล้ายๆสมัยนี้เขาเรียกหินเทียมอะครับที่เอาไฟเบอร์ มาทำแล้วก็แต่งด้วยปูนปิดผิวด้วยปูน โอ้แต่ตัวนู้นสวยจริง กิเลนกิเลนอันนี้ตัวอะไรเนี่ย นี่น่าจะเป็นพิราบอะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยใช่พิราบไหม เวนากัมพูเป็นสัตว์ผสมระหว่างลิงกับหอยครึ่งลิงครึ่งหอย อาศัยอยู่ในน้ำกินผลไม้เป็นอาหารโอ้โห สงสัยนี่เป็นผลงานของหนุมานอีกละหนุมานนี่เป็นคนที่ มีความสามารถนะครับทำอะไรเสร็จทุกอย่าง แม้กระทั่งให้ไปจองถนนก็ไปเอาเมียมาปามันเป็นเมียนะครับ มั่วไปหมด นี่ตัวอะไรให้เดาเพื่อนๆหัวนี่เหมือนมังกรนะเนี่ยมีเขาด้วย แต่มีปีกครับ แล้วก็มีกรงเล็บเหมือนนก แล้วมีสี่ขาอ่ะเรามาดูกันว่ามันคือตัวอะไรกันเนี่ย กิเลนครับ หัวเป็นมังกรมีขาเดียวมีเขาเดียวเหมือนกวางแบบกวางมีร่างกายแต่ผิว แบบกวางปกคลุมไปด้วยเกล็ด มีหางเหมือนงูครับ โอ้โห สุดยอดของความคิดด้านเนี่ย กิเลนแน่เลยเต้ยไม่ขาเป็นม้าครับ หัวเป็นมังกรเป็นสิงห์ อ่ะ ดู ดูลงไกสี เป็น ปัญญาสชาดก ปัจฉิมภาคไม่รู้แปลว่าอะไรครับ ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับม้าที่ถูกยักษ์กินจนหัวขาดพระองค์ พระอินทร์เอาหัวของราชสีห์มาต่อเป็นสัตว์ประหลาดโอ้โห โอ้ยน้องโดมอยู่นู่นแล้ว น้องโดมไม่มาอธิบายให้ฟังเลยโอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ขอดูหน่อยนี่ตัวอะไร เอาป้ายหายเอาอยู่ดีอยู่ดีป้ายอยู่ดี หมานินมังกรครับ หัวเป็นมังกรหางเป็นนาค โอ้นี่ไงไม่น่าเก็บเป็นเงาเงา อ๋อม้านิลมังกรนี่เป็นนาคไม่ใช่เงือกเหรอ ม้านิลมังกรไม่ใช่พระอภัย กระเงือกเหรอ เฮ้ยเพิ่งรู้นะว่าเอากันนาคด้วยเอาแล้วนี่หัวเป็นนาคละงานเนี่ย เป็นม้าแน่เลยแต่ตรงกลางตรงนางก็น่าจะเป็นนาคเดี๋ยวดูซิตัวอะไร อัสดร ฮีลา นะครับอ่านตามภาษาอังกฤษครับเป็นสัตว์ผสมระหว่างตระกูลม้ากับหลา ผิวเป็นสีม่วงอ่อนตระกูลหลาก็เหมือนจระเข้หรือเหมือนมังกร โอ้โหโอ้โหนี่ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวเบ้งเลย มีเขาด้วยแต่เขาไม่ได้อยู่ข้างใต้ปากนะ นี่เขาอยู่เหนือปาก โอ้ตัวอะไรเนี่ย สลงคมัสละมัสยาปาวิเศษครับจุติของ เป็นร่างจุติของพระวิษณุครับ มี เขางอกจากหน้าผาก กิจกรรมตัวนี้คือลากเรือ เมื่อวันท่วมเรือเมื่อวันน้ำท่วมโลก ตัวนี้คือทำหน้าที่ เป็นวันที่เรือโนอาห์ไม่รู้ลากเรือโนอาห์เปล่าวะ แต่เห็นว่าเรือโนอาห์ของจีนเขาพลังขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์นะนี่ได้กี่ปีเนี่ย ของตัวนี่เขาได้นานมากเลยนะ โอ้นี่ตัวอะไรมีไข่ด้วย อ่ะนั่นตัวอะไรน้องโดมเหรอ เราใส่อันนี้ต้องเป็นไอ้นี่แน่เลยปีเสีย ชื่อหมอบครับมอม เป็นรูปร่างคล้ายราชสีห์ผสมมังกร เป็นสัตว์ล้านนาบางครั้งก็ปั้นเหมือนตุ๊กแก โอ้ อ่ะน้องโดมมันทำอะไรเนี่ย นี่ทางเข้าโฟเซนแล้วครับ ให้เอาอาหารเครื่องดื่มเข้าไปกินได้อ่ะใครมีของอย่างว่ากันลุยกันเลยนะ ว้า โอ้สวรรค์ เย็น เขาต้องใส่เสื้อเลยอ่ะ มันคงหนาวจริงว่าเจ้าหน้าที่จะต้องใส่ชุดเลย นี่ souvenir นะ ขายของที่ระลึก นี่สำหรับพนักงานนะครับ เสื้อแขวนของพนักงาน ว้ามีการ วางรองเท้าก่อน
ลูกค้ารักษาไหนนี่ เอาอัน
45ครับ นี่โหรองเท้าใหม่เอี่ยมเลย
รองเท้าของโดนเลยนะ 45ค่ะ
ต้องใส่
มีถุงเท้านะคะ ไม่เอา
ถุงเท้าสวมทับค่ะลูกมันเย็นค่ะลูกเอาไปด้วยครับ แล้วทำกลับบ้านได้นะคะ สวมทับเลยนะคะลูกมันเย็นมากนะคะ
เขาบอกว่าหนาวมากครับข้างใน แลกเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเสื้อนะครับ
จะใส่หน่อย มันจะใส่หน่อย
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เสร็จยังครับโดม มีบูธด้วยครับ นี่ บูธใหญ่ก็มี บอกนะครับว่าเด็กๆควรอยู่ในการดูแลผู้ปกครองระมัดระวังภายในนะครับ แล้วก็บอกว่าระวังลื่นนะครับ ต้องระวังเขาเตือน2 ทีแล้วโอ้ โห หนาวจริงๆนี่น้ำแข็งเลยครับทำเป็นรูปช้าง เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ยหนาวจริงหนาวจริงหนาวจริงเอารถตุ๊กๆขึ้นมาเลยโดม นี่ตุ๊กๆครับเฮ้ยนี่มันฮาบินนะเนี่ย โอ้โหเย็นยันก้นเลยมั้งเนี่ย โอ้โห
ให้หนาวแล้วเนาะ
ตุกตุกนะเนี่ย โอ้โหแล้วเนี่ยอย่างเนี่ย นี่บ้านเอสกิโม
เอามาดู
เฮ้ยนี่พญานาคอ่ะ อ๋อไฟเนี่ยเอาจากข้างบนนะ
มาน้ำแข็งจริงหมดเลยอะ
โอ้ยเย็นยันขาเลยครับตอนเนี้ย
ใช่ใส่กางเกงสั้นมา
กางเกงเริ่มหนาวแล้วเนี่ย เฮ้ยเข้าไปข้างในกันดีกว่าโดม เฮ้ยนี่มันน้ำแข็งนะเนี่ย โอ้พระเจ้า เฮ้ยโอ้โหแล้วอย่างนี้ตอนแผ่นดินไหวเป็นยังไงเนี่ย เฮ้ยมาถึงนี่เลยโดม
โอ้หายเย็นหน่อย
นี่ทางตันเหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ
ป้าอยู่ตรงนี้ก่อนมันจะหายเย็นไปประมาณ
โอ้ยอย่า อ้าวแล้วนู่นทำอะไรกันมานะ โอ้มันหนาวจริงเลยอ่ะโดมเหนียวลิ้นแตะดูดิว่ามันหนาวจริงไหม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอ้ยดูดิซีซีซีเลยตะกี้เข้ามาร้อนเปี้ยงเลยนะข้างนอกนี่แดดแบบสุดๆเลย นี่เขามาตัดอย่างนี้กันเลยอ่ะ นี่ทางนี้โดมทางนี้โดม โอ้โห <laughs> โดม อ๋อ แล้วเขาไม่ถ่ายรูปเราเหรอ ทำไมเขาไม่ถ่ายรูปเราอ่ะ ทำความเย็น 1 2 3 4 5เต็มเลยโอ้โหมันหนาวจริงๆ freezing เลย โอ้ โอ้มหัศจรรย์ มหัศจรรย์จริงๆครับ บ้านเราก็ทำได้โอ้โหดูลูกเขาแกะสิ หักไปข้างหนึ่งละ โอ้ สุดยอดของการจินตนาการเลย โอ้โหดูดินี่มันน้ำแข็งอ่ะ โอ้ยหนาวโอ้ย กินอะไรกันเนี่ย โอ้ย โอ้ยแล้วเนี่ยเข้าไปได้ไงอ่ะ เจ๋งอ่ะ โอ้หนาวมือเย็นหมดเลย หนาวมาก หนาวจริงๆโอ้ เขามีเครื่องดื่มด้วยนะครับใส่แก้วนี่ แบบมันหนาวมากหนาวมือแบบสุดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวดูดิ น้ำนี่ยังละลายเลย โอ้โห เย็นยันยัน อ๋อข้อนี่เสียบลงไปกลายเป็นไอติมเหรอ เดี๋ยวดูน้องโดมซื้อกัน
น้ำอะไรอ่ะ ขอตอบเป็น
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
หนาวมาก
มือซีดเลยอ่ะเนี่ยออกมาร้อนๆนะ ข้างในหนาวจนแบบเป็นความรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอเค
แล้วขาเป็นยังไงบ้างครับ นี่ใส่เกงขาสั้นมาครับโอ้หนาวสุดๆอยากได้ถุงมือเลย และกินน้ำเย็นด้วยเนี่ย เราลองเช็คก่อน นี่ตัวนี้เขาทำเป็นน้ำแข็งนะ
หนาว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 
ทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปโซนนู้นอีกนะ ข้างบนจะมีสเก็ตอยู่นะ
ใช่
ธนาโดมไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหยังไม่พออีก โอ้ยหนาวโอ้ยดูดิ หนาวมากเลยอะมือแบบจะหักอยู่แล้วเนี่ย
พอเข้ามามันจะหายหนาวเป็นส่วนหนึ่ง
มันหายหนาวได้ด้วยเหรอ
มันจะหายหนาวส่วนหนึ่ง
หลอกเราวะเนี่ยโอ้ยข้างในอุ่นด้วย
มันจะอุ่นขึ้นมาแต่มันแบบมันไม่ได้การันตีแล้วว่ามันจะแบบ
โอ้อุ่นจริงๆนะ
หายหนาว มาเข้ามา หายหนาวทันที เกือบจะทันที
เออก็อุ่นขึ้นนะ ก็อุ่นขึ้นนะ
หนาว
โอ้ยหนาวมากเลย นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์มันประเทศแห่งความเหนื่อยไม่ใช่หรอไทยแลนด์เนี่ย เฮ้ยข้างในมันอุ่นนะ
ใช่ไงเพราะว่าความ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะทุกคน
ผมรู้เพราะว่า อาบาคิดของตัวเองใช่ปะมันจะรอบๆใช่ปะทำแล้ว
ฮัลโหลน้อง น้อง เข้ามาข้างในดิ เขาไม่คิดอยากจะลองอะไรเลยเหรอ
มันมีความอุ่นของบาบาใช่ปะที่มันจะทั่วๆใช่ปะ
รู้สึกยังไงกับการมาที่นี่
หนาวมากแต่มันก็สนุกอยู่
โอ้โห
มาเล่นลองเล่นสไลเดอร์ยัง
ยังเลย
มันหนาว
แล้วโดมไปลองแล้วเหรอ
ลองแล้วหนาว
โอ้
ที่เนี่ยมันดีอยู่ก็คือมันแบบมันหายหนาวไปส่วนหนึ่งตรงนั้น้
โอ แต่ออกไปต้องพักก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะอาจจะช็อกได้นะไปเจอร้อนๆเลยอะ เครื่องทำ หิมะ เอออย่างนี้ก็ได้เหรอ อยู่สัก3 วันไหมมือแข็งไปหมดแล้วเนี่ย โอ้กำไม่ได้เลยอ่ะ หนาวจริง โอ้หนาวจริงนี่เราต้องใช้กำอันนี้ออกนะ โอ้โหนี่ยิ่งหนาวใหญ่ ดูแอร์นะครับ1 2 3 4 5 6 7 ตัว อ่ะเป็นไรนะ อ่ะเล่าให้ฟังนี่ต้องทำไงครับ ก่อนออก
มันไม่ต้องทายา
ต้องมีการมาเบรกตรงช่องออกก่อนนะครับเพราะมันจะเกิดอาการหนาวมาก มือกับหูใบหูตอนนี้ยังหนาวอยู่เลย ทำตามที่เขาแนะนำด้วยนะครับ ที่จะเป็นตัวลากเรือในวันที่สิ้นโลกของพระวิษณุนะครับ ไม่รู้ว่าลากเรือโนอาหรือเปล่านะครับเอาสองศาสนามาชนกันเลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไอซ์สเก็ตกันครับ โอ้ข้างในเป็นไงบ้างครับโดม เสียงเปลี่ยนเลยหนาวมากมือแทบหักเลยเราเลยรู้แล้วว่าบ้านเราเมืองร้อนน่ะดีมากยิ่งร้อนก็ไม่เป็นไรครับยังอยู่ในแอร์ได้
ไอซ์สเกตเทแลนด์
นี่โดมตัวนู้นน่ะช้างตัวนู้นน่ะผสมกับนกนะเอาหางบินได้ นี่ครับไปแล้วครับ ไอซ์สเก็ตเขาบอกไม่ต้องใส่เสื้อหนาวก็ได้นะ ไหนโดมไปลองเล่นดูสิสวัสดีครับ โอ้โหเจ๋งอันนี้ บ้านบอลด้วย ให้นั่งพักก่อนแล้วกัน แอร์เย็นเลย เขาติดแอร์แค่นี้มันเย็นเหรอ โอ้โหเก้าอี้เป็นแบบเคลียร์ครับ อันนี้น่าจะทำจากโพลีคาร์บอเนตนะครับ โอ้ยสวรรค์ ค่าไฟนี่เดือนหนึ่งกี่ล้านนะที่เนี่ยอยากรู้จังเลย <laughs> เอาไว้ถามเจ้าหน้าที่ดูดีกว่า อันนี้ลิงผสมกับอะไรครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูดมเฉลย เฉลยหน่อยครับตัวมัม
มัน
เป็นอะไรครับ
เป็นไลออนกับ
มังกรราชสีห์ผสมกับ ดูคล้ายตุ๊กแกกิ้งกือหรือข้าง โอ้โหเอากันอย่างนั้นเลย อ่ะอีกตัวหนึ่งดม ตัวอะไรอ่ะนี่ไข่เหรอ อ่ะ น้องโดมมาทายกันนี่ตัวอะไร ป้าป้าว่างูผสมมังกร เฮ้ยมีหงอนด้วยพญานาคว่ะ อ่ะเข้าไปดูครับ นี่ตัวหลา ฮีล่านะครับอ่านว่าฮีล่า แต่ตัวนี้ต้องเป็นตัวเติมเอสหน่อยนะจะเป็น verb เลยครับ เป็นสัตว์ในหิมพานต์จะพวกจระเข้ผสมนาค อยู่ได้ในน้ำและในบกครับ โอ้ นี่จระเข้ กินเนื้อเป็นอาหารครับ จระเข้ผสมนาค ผลเนี่ยเราดูสังเกตว่าเรามันมีเขาไงครับมีหงอนเนี่ยเขาเรียกว่าหงอน โอ้ย ฝั่งนู้นไม่เปิดอ๋อนั่นคนละที่กันเหรออันนั้นไปมาแล้วชอบมากเลยตัวที่เป็นตัวนู้นนะครับ ชื่ออะไรนะลืมไปแล้วเนี่ย ที่ปีนได้ปะเนี่ย น่าจะปีนได้ขอปีนเฮ้ยโอ้เฮ้ยเพื่อนๆดูวัตถุการทำเขาครับ โฟม แล้วก็นี่เป็นปูนหนาประมาณ3 เซน3 มิล โอ้มันเบาจนถึงขนาดเราเคลื่อนได้เลยนะ มันยืนได้ถึงขนาดยืนได้ไหม เฮ้ยยืนได้อ่ะ โอ้นี่เขากำลังเป็นส่วนที่เขาตกแต่งนะนี่ฝั่งนู้นเขาเลิกแล้วเหรอ โอ้ เฮ้ยเจ๋งนะมันยืนได้เลยอ่ะ ใช่เป็นโฟมอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูดิ เฮ้ยโดม มัน แคนมูฟ มันทำจากโฟมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับอันนี้ต้องทำจากนกแน่เลยถ้าในวรรณคดีเราก็จะเรียกว่าหงส์ นะครับ หงส์ก็คือนกขายาวปากยาวอันนี้ไม่ใช่แล้วแหละทำไมปากสั้นเหมือนปลาแรดเลยอะ ดูดิมีป้ายไหมอ้าวไม่มีป้าย แล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ยโหนี่ปลาผสมกับช้างแน่เลยแล้วมีปีกด้วยต้องเป็นนกแน่เลย ต้อง3 ตัวละมางานเนี้ย โอ้โห มันจะเอากันได้ข้ามสปีชีส์ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้เฮ้ยมีมือด้วยอ่ะ มีมือมีแขนสองข้าง มีปีก มีเกล็ดเป็นปลาหางเป็นปลาหัวเป็น ช้างตัวผู้อีกต่างหากมีงาโอ้โหอุ้ยมีหงอนอยู่ข้างบนอีกมีเขาอยู่ข้างบนอีก โอ้โหอันเนี้ยแน่เลย ไปกันนาคอีกแล้วมั้งเนี่ย แล้วมือเอาโหมือไม่ใช่ โอ้โห เฮ้ยแต่เพื่อนๆดูนะ นี่ครับแมทเทียลเขา มันเป็นโฟมนี่ฮะ โฟมเลย อยากจะไปเรียนดูเหมือนกันครับการทำตัวโฟมเนี่ยนะครับ หินเทียมเขาเรียกว่าตระกูลหินเทียม ก็คือนำโครงสร้างมาอยู่ในโฟมขึ้นรูปจากโฟมนะครับเอาโฟมเป็นโครงแล้วก็ เอาตัวที่เห็นในเน็ตนะครับ ก็เอาตัวไฟเบอร์ มาเชื่อมกับเรซินแล้วค่อยสาดด้วยปูน หรือทาหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อปิดผิวอะครับ โอ้โหนี่หันหลังด้วย นกหันหลัง แล้วนี่คือตัวอะไร โอ้โห เดี๋ยวขอจินตนาการก่อนนะเหมือนไก่นะแต่หันคอไปข้างหลังอีก อันนี้มีเขาอยู่ข้างบนด้วยมาดูกันครับ อ่านว่าสกุลฮีล่า เป็นระหว่างนกกระหลาหลาก็คืออาจจะเป็นนาคนะครับ มีเขาเหมือนกวางบนหัวนู่นมีเขาด้วยอีกตัวนี้ฮะ มังกรสกุลนี มังกรผสมกับ นกมีหัวเป็นมังกรตัวเป็นนก นี่นะจินตนาการเราคือมังกรก็คือต้องมีฟันอย่างนี้นะ แล้วก็ปากยื่นนะ แล้วก็มีเขาเขาเรียกมังกร แล้วก็นี่ก็เป็นนก
ของการมานะครับ ผู้ใหญ่ 350 แล้วก็เด็กถ้าต่ำกว่า 130 ใช่ไหมครับ ก็คือ 250 บาทนะครับ เด็กๆควรมาที่นี่นะครับ อาจจะหนาวหน่อยนะครับ
และข้างนอกคือรูปปั้นอะไรครับ สติจุยอะไรครับ
แต่ช่วยอะไรพวกนั้นๆนะครับ